หรือ Cigarette นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะพา <laughs> ผมจะพาทุกคนไปแอบส่องดูนะครับสาวสวยหมวยนะครับ อะไรจะขาวป่านนั้นนะครับ แล้วก็อะไรจะ perfect ขนาดนั้นด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาไปนะครับ ดูว่านะครับเขาเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะแอบส่องดูแบบเนียนๆเลยแล้วกันนะครับ เปิดประตูห้องไปครับ ขาวสวยหมวยนี่ครับ เห็นไหมครับ ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ จะปาเข้าไปเลยนะครับ ปิดประตูครับ <laughs> คนอะไรจะขาวสวยป่านนั้นนะครับแถดึม ทีดึม ทีดึม เห็นขาเขาไหมครับ โอ้โห ขาเขา แค่เห็นแค่ขาก็รู้แล้วฮะว่าสวยแค่ไหนนะครับผม ตืดึม โอ้ my god นี่แหละครับ สาวสวยที่ผมบอกนะครับ อือปฏิโทเจ้าคืองามปฏิเธอคักแท้นะครับ เป็น อี ซี สอง เอ ไว้นะครับ โอ้โห made in China เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง มือสั่นมาก ซูมแป๊บ นี่ครับ E สอง อี ซี สอง เอ ไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมปรับเป็นที่ สี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับ ถ้าปรับอีกน่าจะเป็นนี่แปดร้อยใช่ไหม พันหก อืม ปรับไป นี่นะครับ ก็จะเป็น สี่ร้อย ใช่ไหม แปดร้อย พันหก สามพันสอง นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ซึ่ง ซึ่งที่ผมใช้อยู่ก็คงเป็น สี่ร้อย นะครับ ส่วนเมาส์นี้เป็นเมาส์ เมาส์สี่เมาส์ห้า อันนี้ไม่เกี่ยวครับ ผมเป็นคราบ เป็นคราบขี้ไคลผมเองนะครับ ร้อนครับ อากาศร้อนเหรอ หัวคุณร้อน นะครับ ถามว่า ถามว่ามีอะไรแตกต่างกับ อ่า อี ซี สอง เอ ธรรมดา ผมคิดว่า <coughs> น่าจะเป็นเรื่องพื้นผิวครับ แล้วก็ปุ่ม ไอ้ปุ่มเนี้ย ไอ้ปุ่ม เมาส์สี่ เมาส์ห้านะครับ รู้สึกว่าไอ้สีดำเนี่ยมันจะนุ่มกว่า อันนี้มันจะมีกิ๊ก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 ด้วยนะครับ มันก็เลยน่าจะกดง่ายกว่านะครับ ผมไม่ได้มารีวิวแบบเข้าลึกอะไรนะครับ เพราะว่ารู้ๆกันอยู่ว่า อี ซี สอง เอ มันก็เป็นประมาณนี้แหละ แต่แค่สีขาวเนี่ยจะเปลี่ยนพื้นผิวนะครับ เป็นอันเนี้ย มันเงาอ่ะ มันมันอ่ะ อืม มันเป็นอะไรที่มันมากนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ BenQ ด้วยนะครับ ติดอยู่ตรงนี้นะครับ โซวี่ ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเมาส์ทรงมือขวานั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้มาโชว์นะครับ นี่ก็แผ่นรองเมาส์โซวี่เช่นกันนะครับ ส่วนนี้เป็นคาเมดครับผม ยิ่งประกอบไปด้วยสามอย่างนี้แล้วเราก็มันยิ่งจะ perfect เข้าไปใหญ่ ส่วนจอก็จะเป็น BenQ เช่นกันครับผมอ่ะส่วนเมาส์ ส่วนมือนี่ก็ นี่ครับ ขอบคุณครับสำหรับดู stream ครั้งนี้ stream อะไรวะ review ครั้งนี้ ไปแล้วครับ